ตอนนี้นะคะหมอเมย์ยืนอยู่ ข้างท่านที่รับรางวัลเทพทองพระราชทานครั้งที่ 23 อีกหนึ่งท่านนะคะนั่นคือคุณหมออากาศนั่นเองค่ะหมออากาศแนะนำตัวแล้วก็องค์กรนิดนึงค่ะ
อ๋อ ครับครับขอบคุณครับ นายแพทย์อากาศนะครับผมนายแพทย์อากาศพัฒนเรืองไลครับก็ในฐานะที่ได้รับรางวัลของนายสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญกระทรวงสาธารณสุขนะครับสาขากรุงเทพมหานคร รู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินะครับเป็นรางวัลพระราชทานนะครับ ซึ่ง ผู้สื่อข่าวทั่วไปอยาก จะได้รางวัลนี้นะครับ แต่ว่าในฐานะที่หมอก็ทำงานแต่ไม่ได้ทำงานทางด้านสื่อนะครับแต่ว่าได้ใช้องค์ความรู้ทางด้านสื่อเนี่ยมาใช้ในการเผยแพร่ความรู้การดูแลสุขภาพให้แก่ประชาชนนะในนามของสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญกระทรวงสาธารณสุขสาขากรุงเทพมหานครนะครับก็ความรู้เหล่านี้ได้มาจากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ แล้วในโอกาสที่ได้รับรางวัลพระราชทานอันทรงเกียรตินี้เนี่ยก็รู้สึก ภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ ทราบว่าคุณหมออากาศเป็นหนึ่งในผู้เข้าอบรมนะคะหลักสูตรนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะของสวทท.เราด้วยนะคะเรียนรุ่นไหนนะคะ
อืมครับ อ๋อใช่ครับได้เรียนรุ่นที่78นะครับ
อ๋อรุ่น 78 ได้องค์ความรู้อะไรบ้างคะที่ได้นำมาประยุกต์ใช้
ความรู้ได้มาก โอ้ โอ้ได้ เยอะครับได้เยอะมากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่เคยรู้นะก็ได้มารู้จากการอบรมนี่แหละนะครับ ได้ความรู้ได้ว่าจะใช้ภาษาอย่างไรให้ถูกต้อง
ค่ะ
กระชับชัดเจนถูกต้องแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ ก็อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ บุคคลทั่วไปที่ต้องการ มีความรู้ทางด้านนี้เนี่ยเข้ามาอบรมนะครับกับสมาคมนะครับเพราะว่ามีการอบรมทุกปีนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ความรู้อย่างที่หมอได้มาเรียนมาแล้วนะครับ
ค่ะทักษะในการสื่อสารนะคะเป็นสิ่งสำคัญและเป็นโอกาสในการประกอบอาชีพในอนาคตได้เพิ่มเติมในทุกๆสาขาวิชาชีพเลยนะคะอย่างที่คุณหมออากาศนะคะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรสวทท.รุ่น
ครับ
78 นะคะ
ครับ
แล้วก็รวมถึงวันนี้ค่ะได้รับรางวัลเทพทองพระราชทานนะคะซึ่งขอแสดงความยินดีกับท่านคุณหมออากาศด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็ติดตามผลงานของท่านต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.เมย์ เภสัชกรหญิง Mewadee Reowilaisuk ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ยา สินค้าสุขภาพและความงาม Health and Beauty อาหารเสริม เครื่องสำอาง สมุนไพร ใครๆก็ชอบคิดว่าทำงานด้านสายวิชาการแล้วลุคต้องดูดุ ดูเนียบ ดูเรียบร้อยอย่างเดียวใช่ไหมคะ ไม่ใช่เลยค่ะ เมย์สนุกกับการใช้ชีวิตในรูปแบบของเมย์เสมอ และพร้อมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ พาตัวเองก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เพื่อค้นพบประสบการณ์ที่ทำให้เมย์รู้สึกมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นวิทยากร ที่ปรึกษาองค์กร หรือจะเป็นงานพิธีกร ผู้ดำเนินรายการวิทยุโทรทัศน์ เพราะเมย์เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถหลากหลาย เป็น all in one ได้ในคนเดียวค่ะ เมย์พร้อมเต็มที่กับทุกคน และพร้อมเต็มที่กับทุกงาน หากคุณสนใจอยากได้พิธีกร ผู้ดำเนินรายการ ที่ปรึกษาองค์กร อย่าลืมคิดถึง All in May นะคะ